เรตติ้งผิดคาดหลังคนมองละครผัวเมียน้ำเน่า ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งละครใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับซ่านเสน่หาทางช่องสามนำแสดงโดยนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดาและสองหนุ่มมากฝีมืออย่างเต้ย พงศกรและมาวิน ทวีผลนอกจากนี้ยังมีนักแสดงคุณภาพอีกเพียบซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็เป็นดราม่าเข้มข้นเลยล่ะค่ะและยังเป็นการพลิกบทบาทมาเล่นดราม่าครั้งแรกของมิ้นด้วยทำเอาแฟนๆต่างชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเล่นดีมากอย่างกับน้ำตาสั่งได้ล่าสุดเรตติ้งละครซ่านเสน่หาก็ออกมาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปังมากเพราะเรตติ้งตอนแรกได้ไป สองจุดสาม ในขณะที่ตอนที่สองพุ่งไปถึง สองจุดแปด แล้วแถมยอดชมทางช่องออนไลน์ยังทะลุแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยงานนี้ก็ถือว่าผิดคาดสุดๆเพราะตอนแรกแฟนๆต่างมองว่าเป็นละครน้ำเน่าแนวผัวเมียหรือเปล่าแต่หลังจากที่ออนแอร์แล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า damage แรงมากสนุกมากค่ะปังมากสนุกมากค่ะปังมาก อี พี หน้าขอสามบวกเลยนะที่สุดค่ะดีใจกับนักแสดงทุกท่านเลยค่ะติดงอมแงมติ่งมากโหเรตติ้งพุ่งแรงมากจาก สองจุดสาม ขึ้นไป สองจุดแปด เลย วีคหน้ายังพีคอีกถึง สาม แน่นอนละครเรื่องนี้คือปังมากชอบมากค่ะเรียกได้ว่าเรตติ้งดีแบบผิดคาดอีกแล้วค่ะเพราะตอนแรกแฟนๆก็จับตาและมองว่าอาจจะเป็นละครน้ำเน่าหรือเปล่าแต่พอออนแอร์แล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเพราะมีเนื้อหามากกว่าเรื่องราวของผัวเมียแถมนางเอกของเรื่องยังไม่ได้ยอมอย่างเดียวด้วยเพราะได้ลุกขึ้นสู้กับสามีตัวเองรวมถึงลุกขึ้นสู้กับความเชื่อโบราณที่มองว่าภรรยาต้องยอมสามีทุกอย่างเอาเป็นว่ายังไงก็ยินดีกับนักแสดงและทีมงานด้วยนะคะแค่ตอนที่สองเรตติ้งก็พุ่งไปถึง สองจุดแปด แล้วเชื่อว่าทะลุ สามถึงสี่ ได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ยินดีกับนักแสดงและทีมงานทุกคนด้วยเชื่อว่าเรตติ้งดีขนาดนี้สาวมิ้นของเราคงหายเหนื่อยแน่นอนเพราะแค่สองตอนแรกก็เสียน้ำตาไปหลายตอนแล้วซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการพลิกบทบาทมารับบทดราม่าเข้มข้นครั้งแรกของมิ้นเลยก็ถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่ที่ประสบความสำเร็จเนาะ